โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล ดูสกอร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับเป็นคู่ของเอเวอร์ตันนะครับพบกับเซาแธมป์ตันนะครับในคาราบาวคัพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับผมทำได้ เจ็ด ประตูนะครับเอเวอร์ตันนะครับส่วนเซาแธมป์ตันทีมเยือนนะครับทำได้ หก ประตูนะครับอันดับกับคะแนนก็ไม่มีนะครับเพราะเป็นบอลถ้วยนะครับผมส่วนราคาต่อรองนะครับเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันต่อที่ครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลย สำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากได้โปรแกรมนะครับสามารถเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับผลการคำนวณคู่เอเวอร์ตันนะครับพบกับเซาแธมป์ตันนะครับก็ โอกาสสูงนะครับมีอยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกก็ได้นะครับผมส่วนโอกาสชนะวันนี้นะครับเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการชนะของทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเซาแธมป์ตันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็สามารถตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับไปที่เอเวอร์ตันนะครับผมใส่ไปที่ครึ่งลูกนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับก็จัดไปตามนี้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้โปรแกรมอยากได้แอปนะครับติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ ไลน์ แอด ดูสกอร์ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ